JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวยๆนะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ รีโนเวทด้านล่างหน่อยนะคะ อย่างสวยเลยค่ะทุกท่าน ได้บ้านไม้สักทองไปเลยนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ พื้นที่ขนาด แปดสิบห้า ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ สองห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกนะคะ พื้นที่กว้างบรรยากาศดี อยู่ในชุมชน อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้สถานที่ราชการค่ะ แหล่งสาธารณูปโภคครบครันนะคะ ห่างจากตัวเมืองแค่ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะทุกท่าน ราคา เก้าแสน บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ค่ะ สนใจหลังนี้นะคะ ติดต่อนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ท่านโทรคุยโดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปที่แอดใส่ไว้ให้เลยนะคะ คุยเจรจากันโดยตรงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ